อันนี้มาจากไหนอ่ะ
อันไหนอ่ะ
นี้
ก็ที่เราตักกันไงลูกอ้าวเป็นไงครับต้นน้ำ
ตอนนี้เรามากำลังปั้มรูอะไร
ไหนพี่ก้าทำรูปอะไรได้บ้าง ไหนดูซิทำรูปอะไรได้บ้าง
จะทำรูปบ้านอยู่ครับ
อืมบ้านนะไหนทำบ้านดิไหนสวยไหม
เอาน้ำรูปอะไร
ไหน อืมมา ความยัง
ยัง
แล้วน้ำอ่ะแล้วน้ำรูปอะไรเนี่ยปลาหมึกเหรอ ออกโตพูดเหรอ เอาบ้านปึ้งสวยเปล่าดูดิกดแรงๆตึ้นว้าว โอเค แล้วน้ำอ่ะ
ต่อไปเครื่องบิน
ความโอ้สวยเหมือนกันนะเนี่ยต้นน้ำอืม
อันนี้
พี่ก้าเอามือเข้ามาข้างในหน่อยดิจะได้ไม่เลื่อนไม่เลอะทราย โอ้โหสนุกไหม น้ำสนุกไหม
บ้านเต่า
ฮะ
เต่าเต่า
อืม อ่ามีมี
ตักข้างในไว้ข้างในลูกไว้ข้างในลูก
แล้วพวกมานี่
นั่นเลยกระบะ
กินข้าวกับอะไรอะต้นต้นกล้าน่ะ
อืมนั่นก็กินไก่กินข้าวอะไรดี
ขายต่อ
กินไข่ต่ำ
ใส่ต้มเลยใช่ป่ะ ฮะ
ไข่ต้มทั้งปี
นี่
ไข่ต้ม
คนไม่สวยเลยอ่ะ
ไม่สวยเลย เต่าตื่นมาตื่นเช้ามาง่วงมั้ย ว่าไงเด็กๆ เด็กๆพี่ก้าทำรูปอะไรครับ เครื่องบินอ้าวน้องคว่ำให้น้องคว่ำหน่อยดิ อ้าวให้น้องคว่ำหน่อยน้อง น้องทำรูปอะไรครับ อ๋อน้องตักใส่ถังใหญ่เหรอ เอาเอาเลยคว่ำมาเลย คว่ำได้ไหม เต็มยัง
เครื่องบินกำลังบินแล้วค่ะ
อ๋อ มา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 
จะมาส่งเครื่องบินกันตุ้ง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  ตุ้งตุ้งตุ้ง ตุ้งตุ้งตุ้ง